คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพบกับเยวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้า เจ้าแรกแห่งหมานค่ะแอดทิวา งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่เพิ่นสิให้เลขวิ่งมาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเลขวิ่งบนเด้อค่ะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองของเพิ่น สำหรับแอดทิวานี่กะ เอฟ ซี เพื่อนๆแฟนคลับ ถามหามากเลยไปค้นไปครัวไป ขอเพิ่นมากค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเจ้าของข้อมูล และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ สูตรที่หนึ่งวิ่งหกสูตรที่สองวิ่งสองค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีสองสูตรเนาะค่ะอันนี้เป็นเลขวิ่งบนนะคะพี่น้องเด้อ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้นำมาฝาก สาม แอดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแอดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ คลิปก่อนที่ลงให้นะเป็น เลขล่างค่ะอันนี้เป็นเลขบนค่ะ บ่เขา บนกับเขาโบนนะคะพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นให้มาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดแล้วก็สามแปดค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้เป็น แนวทางคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นำมาแบ่งปันนำมา ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่นะคะ แอดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ คู่ท้ายบน อันนี้เป็นคู่ท้ายบนค่ะพี่น้องค่ะ บางทีกับเขาตรงๆบางทีกับเขาตกกลับบางทีกับเขาคู่โตดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดเปิลค่ะพี่น้องค่ะของแอดเปิลนี่งวดที่แล้วนี่เขาสามตัวบน ตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้นำมาฝากมาตอนค่ะเป็นเลขสามตัว บนตรงๆค่ะ งวดที่แล้วนี่มีผู้ถือน้ำเพลินบอนอค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สิเพิ่นเน้นให้กับสิมี ตัว วง วงกลมสีแดงไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขสิบสองหางค่ะพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับแอดเปิ้ล งวดที่แล้วนี่เข่าเด้อค่ะสำหรับหวยของเพิ่นนี่เดินดีค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยนำมาฝากมาตอนค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาว ให้มีโชคก่อนใหญ่เด้อจ้ะ ท้ายคลิปนี้ก็สิมี อ่า อันนี้เป็นโอลิงค่ะพี่น้องค่ะ โอลิงใส่งานเนาะค่ะเนาะ โอลิงกันน้ำมัน มีหลายไส้ค่ะพี่น้องค่ะ นำมาฝากมาตอนมา แนะนำค่ะพี่น้องค่ะเป็นงานของยายวันเองค่ะพี่น้องค่ะทำเอง ลูกค้าสั่งมากอะ ทำให้ค่ะ สิเอาแบบใดเอาใส่ใดเอาเกรดใด ได้เมิดค่ะ ผู้ใดสนใจสิ สั่งก็สั่งได้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นโอลิงโอลิงกันน้ำมันนะคะ ฝาก ผลงานชิ้นงาน นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มาจอ